อีก2วันเนี่ยจะถึงวันไหว้พระจันทร์ ด้วยช่วงอายุของเอิงแล้วอ่ะก็เลยอยากจะถามหมอช้างแทนคุณผู้ชมด้วย อยากจะได้เคล็ดลับค่ะ ในการไหว้พระจันทร์ให้ได้แบบความรักที่แบบ เปล่งปลั่งวิบวับอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ จริงๆเนี่ยเรื่องการไหว้พระจันทร์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าประเพณีที่สืบต่อกันมานาน
ค่ะ
มีหลายความเชื่อมาก
อ่า
นะครับไม่ว่าจะเป็นแม่นางช้างเอ๋อที่บินขึ้นไปลอยขึ้นไปอยู่บนพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะนอกจากไหว้พระจันทร์นอกจากเรื่องนางฉางเอ๋อแล้วเนี่ย ยังเป็นวันคล้ายวันเกิด ของเทพ เย่เหล่าเป็นเทพที่ทำหน้าที่ผูกด้ายแดงให้คนสองคนเนี่ยมาเจอกัน
นิ้วก้อย
นี่ นอกจากเราไหว้พระจันทร์ในตามประเพณีแล้ว
ค่ะ
ในเชิงของ เรื่องของเทพเนี่ย เขาก็จะมีการขอพรจากเทพเย่เหล่าเนี่ยในเรื่องของความรักได้ด้วย
อ๋อ
ดังนั้นหลายคนอาจจะไม่เคยทราบหลักการก็คือว่าไหว้พระจันทร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของความพื้นฐานเนี่ยมาจากเรื่องของความสามัคคีกลมเกลียว เราจึงเห็นขนมไหว้พระจันทร์เป็นทรงกลมเป็นทรงรูปกลมวงกลมๆเหมือนกับพระจันทร์
อืม
เราไม่ทำขนมไหว้พระจันทร์เป็นสามเหลี่ยม อันนั้นคือขนมเทียน นะครับดังนั้นเนี่ยที่จะเป็นกลมเพราะว่ามันหมายถึงความสามัคคีกลมเกลียว
ค่ะ
นะครับช่วงเวลาในการไหว้แน่นอนมีคนถามอาจารย์ไหว้พระจันทร์เนี่ยไหว้ช่วงบ่ายได้ไหมนะครับยังไม่ขึ้นนะครับพระจันทร์ขึ้นค่ำๆ
อืม มองไม่เห็น ค่ะ
นะครับให้สวยเนี่ยก็ประมาณสัก2 ทุ่ม นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า1เป็นเลข 8นาฬิกาเป็นเลข8เป็นเลขมงคลแล้วก็ช่วงเวลานั้นเนี่ยระดับการมองของเราเนี่ยพระจันทร์จะอยู่ในแบบมุมที่เราสามารถมองเห็นได้ดี
อ๋อ ค่ะ
เพราะถ้าเลยจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นไปอยู่ตรงกลางศีรษะเราเวลาไหว้ถ้าไหว้เที่ยงคืนจะเมื่อยคอหน่อย
ขึ้น
นะครับดังนั้นเนี่ย2 ทุ่มนะครับก็กำลังดีนะครับหันไปทางไหนหันไปทางทิศตะวันออกครับนะครับก็คือตัวเราต้องช่วงเวลานี้นะถ้าคุณไปเวลาอื่นมันอาจ
<chuckles> ค่ะ 2 ทุ่มตัวเราหันทางทิศตะวันออกหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
หันหน้าทางทิศตะวันออกนะครับแล้วก็วันไหว้พระจันทร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันที่พระจันทร์มีพลังในทิศทางที่เป็นบวก นะครับการออกไปแล้วก็ รับพลังจากแสงจันทร์เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ดี นะครับสิ่งสำคัญในอย่างนั้นนะครับก็คือว่าของไหว้แน่นอนต้องมีขนมไหว้พระจันทร์ถ้าที่บ้านคุณอยู่กันหลายคนแบบมีครอบครัวอยู่แล้วอยากจะให้ครอบครัวมีความรักความสามัคคีกัน ก็ต้องให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นคนแรกในการ เริ่มต้นในการไหว้
อ๋อนี่เป็นทริค
เพราะว่าเป็นคือถ้าเป็นงานอื่นเนี่ย
ค่ะ
ภาษาไหว้เจ้าเขาเรียกว่าขึ้นธูปก็คือการจุดธูปก่อน นะครับก็จะเป็นผู้ชายส่วนมากหรือผู้นำครอบครัวแต่ว่าเทศกาลนี้ก็จะเป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้นำในการไหว้
ค่ะ
นะครับ ใครที่อยากจะขอพรความรักก็อธิษฐาน ไม่ใช่กับพระจันทร์อย่างเดียวก็คือกับเทพเย่เหล่า นะครับชื่อภาษาไทยก็คือผู้เฒ่าจันทรา
ผู้เฒ่าจันทรา
นะครับผู้เฒ่าจันทราเย่เนี่ยแปลว่าพระจันทร์เหล่าก็เป็นว่าผู้คนแก่ผู้ใหญ่ นะครับผู้เฒ่าจันทรานะครับของไหว้ก็จัดมานะครับ4ชิ้นก็ได้นะครับก็ตามกล่องตามเซตที่เขามี
ค่ะ
นะครับน้ำสะอาดก็ต้องมีเพราะว่าพระจันทร์เนี่ยผูกพันกับน้ำ นะครับเพราะในวิทยาศาสตร์ก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง
อืม
ในโหราศาสตร์ก็เป็นตัวแทนของดวงดาวธาตุน้ำนะครับหรือบางบ้านเนี่ยเขามีน้ำแล้วเขาก็จะมีไอ้ เหมือนใบทับทิมหรืออะไรเนี่ยนะเอามาพอไหว้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็น้ำที่อาบพลังจากแสงจันทร์ในคืนพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย
ค่ะ
ก็นำมาประพรมเพื่อความมีเสน่ห์นะครับ
อ๋อ
หรือของใช้สำหรับคุณผู้หญิง
ค่ะ
นะครับ เช่นน้ำหอม นะครับโบราณก็ยังมีการนำพวกกระจกนะครับกระจกเงามาเพื่อให้ส่องเราหลังจากอาบแสงจันทร์แล้วเนี่ยส่องเราก็จะเหมือนกับได้รับเสน่ห์ที่ดี นะครับน้ำหอม แป้งนะครับที่เราอยากจะนำมาใช้เพื่อเสริมเสน่ห์ ให้กับตัวเราเพราะหมายถึงเรื่องของการมีทั้งเรื่องของความรักหรือบางคนไม่ใช่ความรักในแบบ
ค่ะ
หนุ่มสาวอาจจะเป็นความรักในเชิงของความเมตตา
อืม
นะครับก็สามารถขอพรนะครับในคืนวันไหว้พระจันทร์ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ